สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากหยุดมาหลายวันเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่วันศุกร์เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ศุกร์24 กันยายนใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะวันนี้เราก็มาเรียนตามปกติแล้วนะคะ เราก็จะจบกันแล้วนะคะ ภายใน 4 ตุลานะคะ เราก็จะจบบทเรียนคณิตศาสตร์บทที่เล่มที่ 1 แล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์กับคุณครู ที่คุณครู เอาคลิปของสสวทมานะคะ เพราะว่า เป็น คุณครูที่ เขามีรูปภาพนะคะ มีรูปภาพประกอบเนื้อหาเข้าใจง่ายนะคะ เพราะว่า เวลาเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเนี่ยนะคะเด็กๆ มันจะต้องเห็นภาพใช่ไหมคะ ถ้าเกิดคุณครูกุ้งเอา PowerPoint อย่างเดียวมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆก็อาจจะไม่เกิด การเห็นภาพใช่ไหมคะ คุณครูจึงต้องนำคุณครูจากใน YouTube นะคะ เป็นคุณครูจากสสวทนะคะ มาสอนให้กับเด็กๆนะคะ เด็กลองไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่า เนื้อหาวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีตรงไหนที่เพิ่มเติมนะคะ เด็กๆสามารถ ไลน์มาคุณครูกุ้งได้นะคะ เด็กๆ เด็กลองไปดูคลิปวิดีโอการสอนเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูไปตลาดมาด้วยนะคะ ครูไปซื้อผลไม้มามากมายเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าครูซื้อผลไม้อะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ลองกอง องุ่นและแก้วมังกรค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าผลไม้แต่ละอย่างมีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วถ้าครูอยากทราบน้ำหนัก ครูจะทำอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ครูก็จะนำผลไม้เหล่านี้ไปชั่งที่เครื่องชั่งสปริงเครื่องนี้นั่นเอง แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่าผลไม้แต่ละอย่างมีอะไรที่หนักกว่ากัน วันนี้นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัม และบอกได้ว่าหนักกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ นักเรียนอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ว่าก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขศูนย์ก่อนการชั่งเสมอ แล้วจานรองต้องไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มชั่งกันค่ะ เราจะเริ่มชั่งจากแก้วมังกร เรามาดูกันนะคะ ว่าแก้วมังกรจะหนักเท่าไหร่ไปชั่งกันเลยค่ะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ว่าเข็มชี้น้ำหนัก ตอนนี้ชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 2 แสดงว่าแก้วมังกรหนัก 2 กิโลกรัมนั่นเอง เอ๊ะแล้วเราอยากจะชั่งอะไรต่อดีคะ เราไปชั่งองุ่นกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าองุ่นจะหนักเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ เข็มชี้น้ำหนักก่อนการชั่งต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องชี้ที่ตัวเลข 0 นั่นเอง เราไปชั่งกันเลยค่ะ ดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใด ไปดูกันค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 1 แสดงว่าองุ่นหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ องุ่นหนัก 1 กิโลกรัมนั่นเอง แต่เอ๊ะแก้วมังกรและองุ่นอะไรหนักกว่ากันคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แก้วมังกรหนัก 2 กิโลกรัม องุ่นหนัก 1 กิโลกรัม ดังนั้นแก้วมังกรหนักกว่าองุ่น เอ๊ะแล้วแก้วมังกรหนักกว่าองุ่นเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ แก้วมังกรหนักกว่าองุ่น 1 กิโลกรัม นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำ 2 กิโลกรัมลบด้วย 1 กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 1 กิโลกรัม ต่อไปเรามาลองชั่งลองกองกันดูนะคะ ว่าลองกองจะหนักเท่าไหร่ นักเรียนลองทายสิคะ ว่าลองกองที่ครูซื้อมา จะมีน้ำหนักเท่าไหร่กันนะ แต่ลองกองมีจำนวนมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะใส่ถุงเพื่อขึ้นชั่งนะคะ ลองกองนี้มีอยู่กี่พวงนะ 1 พวง 2 พวง 3 พวง 4 พวง โอ้โห ซื้อมามากมายเลยค่ะ เรามาชั่งกันนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข 3 แสดงว่าลองกองหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลองกองหนัก 3 กิโลกรัม ลองกองหนัก 3 กิโลกรัม องุ่นหนัก 1 กิโลกรัม ครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่าลองกองและองุ่นอะไรเบากว่ากัน นักเรียนทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ลองกองหนัก 3 กิโลกรัม องุ่นหนัก 1 กิโลกรัม ดังนั้นองุ่นเบากว่าลองกอง แล้วองุ่นเบากว่าลองกองเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ องุ่นเบากว่าลองกอง 2 กิโลกรัม นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ นำ 3 กิโลกรัม ลบด้วย 1 กิโลกรัม ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 2 กิโลกรัมนั่นเอง จากการชั่งผลไม้ทั้ง 3 อย่าง จะได้ว่า แก้วมังกรหนัก 2 กิโลกรัม องุ่นหนัก 1 กิโลกรัม ลองกองหนัก 3 กิโลกรัม นักเรียนทราบไหมคะ ว่าผลไม้ใดหนักที่สุด ใช่แล้วค่ะ ลองกองหนักที่สุด เพราะลองกองหนัก 3 กิโลกรัม มีน้ำหนักมากที่สุดนั่นเอง เอ๊ะ แล้วผลไม้ใดเบาที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือองุ่น เพราะองุ่นหนัก 1 กิโลกรัม มีน้ำหนักน้อยที่สุดใช่ไหมคะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถตอบคำถามได้หรือไม่ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอเลยค่ะ สับปะรดหนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 3 กิโลกรัม ฟักทองหนักกว่าสับปะรดกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ 2 กิโลกรัม ดังนั้นฟักทองหนักเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ฟักทองหนักกว่าสับปะรด จึงนำ 3 กิโลกรัม บวกด้วย 2 กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 5 กิโลกรัม ดังนั้นฟักทองหนัก 5 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ กล้วยเบากว่าฟักทองเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เบากว่า 3 กิโลกรัม กล้วยหนักเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ กล้วยเบากว่าฟักทอง จึงนำ 5 กิโลกรัม ลบด้วย 3 กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 2 กิโลกรัม ดังนั้นกล้วยหนัก 2 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สับปะรดหนัก 3 กิโลกรัม ฟักทองหนัก 5 กิโลกรัม กล้วยหนัก 2 กิโลกรัม อะไรหนักที่สุดคะ เก่งมากค่ะ ฟักทองนั่นเอง แล้วอะไรเบาที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ กล้วยนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมด เก่งมากๆเลยนะคะครูขอปรบมือให้เลยค่ะ นักเรียนดูที่หน้าจอนะคะ นักเรียนเห็นการชั่งอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีองุ่น สับปะรด มะละกอ ขนุน ผลไม้แต่ละอย่างหนักเท่าไรบ้างคะ องุ่นหนักเท่าไรคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข2แสดงว่าองุ่นหนัก2กิโลกรัม สับปะรดหนักเท่าไรคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข4ดังนั้นสับปะรดหนัก4กิโลกรัม มะละกอล่ะคะหนักเท่าไร เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข2ดังนั้นมะละกอหนัก2กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ขนุนล่ะคะหนักเท่าไร เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข5แสดงว่าขนุนหนัก5กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แล้วผลไม้อะไรหนักเท่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ องุ่นหนักเท่ากับมะละกอ แล้วผลไม้อะไรหนักกว่าองุ่นคะ เก่งมากค่ะ ขนุนหนักกว่าองุ่น แล้วขนุนหนักกว่าองุ่นกี่กิโลกรัมคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำ5กิโลกรัมลบด้วย2กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ3กิโลกรัม แล้วมีอะไรที่หนักกว่าองุ่นอีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือสับปะรด แล้วสับปะรดหนักกว่าองุ่นเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำ4กิโลกรัมลบด้วย2กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ2กิโลกรัม ข้อต่อไป ผลไม้อะไรเบากว่าขนุน1กิโลกรัม ขนุนหนัก5กิโลกรัม เบากว่าขนุน1กิโลกรัม ก็คือกี่กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ ก็คือ4กิโลกรัม แล้วผลไม้อะไรหนัก4กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือสับปะรดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ครูขอปรบมือดังๆให้เลยนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งสองสิ่ง เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากัน หนักกว่ากัน หรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นกิโลกรัม นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กทำนะคะ หน้านี้เลยลูก หน้า 180 นะคะ หน้า 180 181 นะคะ ให้เด็กๆดูสังเกตตรงขีดดีๆนะคะ ขีดที่มันชี้ที่เลขไหนก็คือเป็นน้ำหนักของตัว สินค้าตัวนั้นนะคะ ของวัตถุตัวนั้นนะคะ วัตถุดิบตัวนั้นนะคะ หน้า 180 181 แล้วก็ 182 นะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ งานในวันนี้นะคะคุณครูก็จะสรุปให้นะคะ ดังนี้นะคะ หน้า 180 180 แล้วก็ 182 นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอของคุณครูจนจบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะลูกๆ บ๊ายบายจ้า